ครับรถขบวนสุดท้ายสองทุ่มตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมที่จะปิด แล้วนะครับ นี้เราก็เดิน มุ่งหน้า ไปที่ บี ที เอส สีเขียวนะครับ และนี่คือป้ายทางเข้า บี ที เอส สีเขียวแล้ว นี่สกายวอล์กทางที่จะ จากสีเหลืองมาเชื่อมต่อเข้าสีเขียว อันนี้ก็คือทางเข้าสถานีสำโรงของ บี ที เอส สีเขียว เราก็จะไปขอ
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อพบเห็นการกระทำของบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจหรือวัตถุต้องสงสัยโปรดแจ้งพนักงานทันทีและขออภัยในความไม่สะดวกในการขอตรวจสัมภาระ
ตั๋วนะครับ สองใบ เคหะ เคหะสองใบครับ สองใบนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Attention, please report any
ทางเข้าครับ
โปรดทราบขบวนรถที่สถานี
ตอนนี้เราขึ้นมาก็เจออยู่สองขบวนนะครับ สีเขียว ที่มุ่งหน้าหมอชิดหนึ่งขบวน แล้วก็เป็น ขบวน ที่มาปลายทางแค่สำโรงนะครับหนึ่งขบวน แต่เราจะไปเคหะเดี๋ยวเราต้องรอ ครับขบวนนี้คือปลายทางที่สำโรงครับ มีคูคต มีคูคตเข้ามาหนึ่งขบวนนะครับ มุ่งหน้าคูคต อันนี้รถมุ่งหน้าเคหะ